ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ Channel วิเคราะห์บอล คิวทองมามองบอล โดยมีผมอาจารย์ Kendo เคนโดโคตี้จอดเถอะกูจะลง เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ก่อนจะไปฟังกันในวันนี้ผมฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อนๆครับสมาชิกทุกท่านนะครับ อายินดีกับสมาชิกหน้าใหม่เมื่อวานด้วยนะครับ ที่อาจารย์ Kendo ให้ไปหน้าใหม่ โฮสติลเคลนะครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ได้กินนะครับ ส่วนห้อง วี ไอ พี เมื่อวานอาจารย์ Kendo ให้สองตัวนะครับ ได้ตัวเสียตัวครับ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกหน้าใหม่เมื่อวานด้วยนะครับ รวยๆเฮงๆทุกคนนะครับ ส่วนคิวทองมามองบอลในวันนี้ อาจารย์ Kendo จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึก กับศึกฟุตบอลฮอลแลนด์ดิวิชั่นสองนะครับ ทีมระหว่างเทลซาทีมอันดับแปดของตาราง พบกับ Go Ahead Eagles ทีมอันดับสิบเอ็ดของตาราง ส่วนห้านัดหลังสุดของทีมเทลสตาร์นะครับ ชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งมีสิบหกคะแนน ส่วนห้านัดหลังสุดของทีม Go Ahead Eagles ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง มีสิบสามคะแนนนะครับ ทีมเทลสตาร์เล่นในบ้านเหนียวแน่นก็จริงนะครับ ดูแพ้ยากจริงครับ ส่วน ส่วนห้านัดหลังสุดที่เคยพบกันมานะครับ อาจารย์อาจารย์ Kendo จะพาไปดู ก็ผัดกันแพ้ชนะ มันคนละหนึ่งคนละสองเสมอมีครับ ส่วนเลทเปิดมาในวันนี้ ให้ทีมอีเกิลเป็นต่อนะครับ เสมออีเกิลนะครับ อาจารย์ Kendo ดูว่าราคาน้ำแบบนี้แปลกๆนะครับ ให้ทีมให้ทีมรองมาต่อทีมต่อนะครับ น้ำดูแปลกจังครับวันนี้ อาจารย์ Kendo เคนโดโคตี้จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ ต่อทีมอีเกิลดีกว่าครับ ดูแล้วไม่น่าแพ้นะครับ มีสิทธิ์บุกไปชนะได้เลยครับ ราคาน้ำมันแปลกเนี่ยครับ ต่อตามอาจารย์ Kendo มาได้เลยนะครับ ตอนนี้ไหลต่ออย่างเดียวแล้วไหลเป็นปอลบห้าแล้วครับ ต่อไปดีกว่าครับอีเกิลครับวันนี้ ส่วนสุดท้ายนี้ใครที่อยาก จะได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี นะครับ ก็แอดไลน์มาที่ dokoty เจ็ดแปดเก้า ได้เลยนะครับ ที่อาจารย์ Kendo แปะไว้ให้ข้างๆแล้วนะครับ ส่วนใครที่อยาก จะเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ Kendo ก็แอดไลน์ไปที่ แอท vipbit เจ็ดแป ดเก้า มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ตอนนี้เขามีโปรดีๆ รับฟรีนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สมัครสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับวันนี้คิวทองมามองบอล โดยผมอาจารย์ Kendo Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติด้วยนะครับ รวยๆเฮงๆทุกท่านครับ วันนี้สวัสดีครับ